ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับทั้งเทศบาลต่างๆนะครับ
ครับขณะนี้นะครับท่านพ่อเมืองของเรานะครับท่านรัตพงษ์รุ่งธนศักดิ์นะครับ ท่านพ่อเมืองอำเภอเขมราฐท่านยังไม่ได้กลับนะครับอยู่ร่วมริ้วขบวนจนสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านก็มีสีหน้า ยินดีนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนในการที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมตรงนี้นะครับวันนี้ ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐวันนี้ท่านให้ความสำคัญกับทางเทศบาลตำบลหัวนาก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเรานะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับคุณพ่อเมืองของเราท่านรัตพงษ์รุ่งธนศักดิ์นะครับท่านนายอำเภอเขมราฐครับ ริ้วขบวนสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวนา และคุณครูจาก โรงเรียนเทศบาลอนุบาลนะครับเทศบาลตำบลหัวนาเป็นริ้วขบวนสุดท้ายที่จะทำบุญตักบาตรในวันนี้นะครับทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเทศบาลตำบลหัวนานะครับวันนี้ก็ให้ความร่วมมือในการทำบุญตักบาตรในวันแห่งนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ
ขวัญข้าวหันหน้าไปลูก อาใส่ลูก จับขวัญข้าวจับดีๆ
ครับผมตอนนี้ทางท้ายขบวน ทางพระเถระ ท่านพระครูโสติศรีลาภรณ์นะครับท่านพระครูสุวรรณโชติกิจ ก็ได้รับบิณฑบาตจากพี่น้องญาติโยมที่เดินทางมาร่วมในงานตักบาตรเทโว
เอาขวัญข้าวคือบ่ใส่
ของทางเทศบาลของพี่น้องตำบลหัวนาตำบลใกล้เคียงแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ้นสุดขบวนใน
โอ๊ย หน้าตาบ่อันนี้
พระเถระผู้ใหญ่พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ทุกวัดนะครับ ส่วนที่เหลือท้ายขบวนก็จะเป็น จากหลายๆวัดนะครับก็มีสามเณร
กำดอกไม้ทางนี่
จากวัดทิพย์วัดสนมเมืองยาวัดป่าโคกเจริญนะครับ
อาหารไปใส่บาตรลูก
ได้ปิดท้ายขบวนสามเณรน้อยนะครับฉะนั้นก็ถือว่า
เปีย สงสัยสิปวดแขน
เป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้องชาวตำบลหัวนาที่ได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรเทโวโรหนะนะครับหลังจากที่เขาทำบุญตลอด3 เดือน นะครับในวัดวาอารามของพื้นที่แต่ละหมู่บ้านแล้ว เขาก็ยังมีส่วนกลางก็คือ เทศบาลตำบลหัวนานะครับได้รับเอา
อ่ะให้ปูอันนี้ให้ปู
ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่เป็นประเพณีดั้งเดิมของตำบลหัวนานะครับโดย โรงเรียนบ้านม่วงเฒ่านะครับสมัยรุ่นผมเป็นเด็กน้อย
ใส่ลูกใส่ลูก
ก็มีโรงเรียนบ้านม่วงเฒ่าเป็นจัดตักบาตรเทโวเป็นประจำสมัยก่อนนะครับ ต่อมาเพิ่นก็ได้ มอบให้ทางเทศบาลได้มาเข้ามา ดูแลนะครับส่วนอีกจุดหนึ่ง ก็คือทางบัณฑิตเติงโคกสว่างก็นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ ได้พาลูกหลานพี่น้องญาติโยมทั้งสายบัณฑิตเติงโคกสว่าง จัดตักบาตรเทโวโรหนะมาหลายปีนะครับ ทางบัณฑิตเติงก็ได้มอบให้ทางเทศบาลก็ไป
ใส่เลยลูกใส่
รับเอาขนบธรรมเนียมดีๆของท่าน
เอ้ามือห่อนบ่
พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ ในการมาสืบสานประเพณีนะครับโดยทางเทศบาลก็ได้ บรรจุไว้ในแผน ของทางเทศบาลทุกปีนะครับบ่สิเป็นประเพณี บุญเดือนหกประเพณีตักบาตรเทโวโรหนะและก็ประเพณี
ใส่บาตรหาข้าวใส่เด้อ
ลอยเทียนพรรษา
<laughs>
นะครับสิเป็นประเพณีดั้งเดิมของตำบลหัวนา นะครับส่วนประเพณีที่ รักษากันไว้ในระดับประเทศก็สิมี ลอยกระทงนะครับนับจากมื้อนี้ไป15มื้อ ทางเทศบาลเราก็จะจัดงานลอยกระทงนะครับอยู่หลังแม่น้ำอยู่หลังทางเทศบาลนะครับฉะนั้นก็ถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮาบ้าน ตำบลใกล้เคียงตำบลหัวนานะครับไปร่วมงานกัน
ขวัญข้าวใส่บาตร
อีกที่หนึ่งนะครับวันที่15พฤศจิกายนนะครับที่บริเวณหลังเทศบาล